ครับต่อมาเราจะดูข้อที่ 60 นะฮะของตุลาคม 52 กันครับดูข้อที่ 60 ตามพี่มาครับ 60 โจทย์บอกว่ายังไงนะฮะ 60เขาถามว่าข้อความใดไม่ถูกต้อง ก็ต้องไล่พิจารณาทีละข้อละครับนะฮะเท่าที่กวาดสายตาดู choice ทั้ง4 choice คร่าวๆน่าจะเป็นการพูดถึง buffer นะครับสาหร่าย buffer นะฮะเดี๋ยวพี่ให้ไอเดียไปพร้อมกับการวิเคราะห์ว่าข้อใดถูกข้อใดผิดเลยนะครับไล่ดูทีละข้อเลย ข้อที่1ครับ1เขาบอกว่าสาหร่ายผสม HCl เข้มข้น 0.1 โมลาร์กับ KCN เข้มข้น 0.3 โมลาร์เป็นสาหร่าย buffer จริงไหม นะฮะเอา HCl นะฮะผสมกับอะไรนะ ผสมกับ KCN นะฮะ KCN นะฮะคู่นี้ผสมกันปั๊บเป็น buffer ไหมจริงๆคู่นี้ผสมกันมันจะมีปฏิกิริยาเกิดขึ้นครับ ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นมันจะได้เป็นตัวนี้ฮะผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นไอ้ตัวนี้กรดแก่ครับนี่คือเกลือของกรดอ่อนกรดแก่มันจะแสดงความแก่กว่าของมันนะครับแต่มันโดยมันจะไปไล่กรดอ่อนออกมา ไปไล่กรดอ่อนออกมาปั๊บก็กลายเป็นตัวเนี้ยครับพอไล่ออกมาปั๊บมันจะได้ผลิตภัณฑ์เป็น HCN ครับก็คือกรดอ่อนและบวกกับ KCl ไง ได้เป็นกรดอ่อนออกมานะครับแล้วก็กลายเป็นเกลือของกรดแก่ นะจำนวนโมลเอาอีกแล้วฮะมาแบบเดียวกับข้อก่อนหน้านี้เลย เขาให้ความเข้มข้นในหน่วยโมลาร์มานะครับไม่ให้อะไรนะ ไม่ให้ปริมาตรมา ถ้าไม่ให้ปริมาตรมาพี่แนะอย่างนี้นิดนึงครับว่าถ้าไม่ให้ปริมาตรมาเนี่ยนะครับ มันวิเคราะห์ไม่ได้อะครับ โอเคนะให้แค่ความเข้มข้นมาตัวนี้เข้มข้น 0.1 ฮะ โมลต่อลิตรตัวนี้เข้มข้น 0. เท่าไหร่นะ3โมลต่อลิตรอย่างเงี้ยครับ นะทำไม่ได้หรอกครับ นะแล้วกวาดสายตาดู choice อื่นๆที่เหลือโอ้โหเหมือนกันเลยครับไม่ให้ปริมาตรมาอีกแล้วครับ หลายคนบอกสมมุติเหมือนเดิมครับพี่เคสมมุติยังไงสมมุติว่านำมาปริมาตรเท่ากัน นะฮะมันจะทำให้สมบูรณ์สักนิดนึงก็ไม่ได้ นะครับคือถ้าหนูไม่สมมุติปริมาตรมันจะจริงๆมันหาคำตอบได้นะฮะข้อนี้นะแต่ไหนๆพี่พูดวิเคราะห์ให้มันชัดเจนไปเลยแล้วกันครับสมมุติว่านำมาปริมาตรเท่ากันแล้วกัน นะฮะเอาสาหร่ายต่อไปเนี้ยนะครับมาผสมกันโดยนำสาหร่ายซึ่งมีปริมาตรเท่ากันนะครับและความข้นตาม choice ทั้ง4 choice มาผสมกันและให้เราวิเคราะห์หาข้อใดที่มันไม่ถูกต้อง นะครับถ้านำมาปริมาตรเท่ากันนะฮะปริมาตรเท่ากันปั๊บตัวนี้ความข้นมากกว่า หนูนึกภาพออกไหม นะปริมาตรเท่ากันตัวนี้ความเข้มข้นมากกว่าจำนวนโมลก็มากกว่านะครับตัวนี้ความข้นน้อยกว่าโมลก็ต้องน้อยกว่าพอโมลน้อยกว่าปั๊บตัวนี้ก็จะหมดไงพอตัวนี้หมดปั๊บตัวนี้ก็จะถูกใช้ไปนะครับพี่สนว่าปริมาตรเป็น1ลิตรเลยแล้วกันนะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้ความเข้มข้นก็จะเป็นจำนวนโมลได้เลยครับถูกใช้ไป 0.1 โมลลบกันเหลือ 0.2 โมล นะฮะแสดงว่าตัวนี้ต้องเหลือไง ตามทันไหม นะฮะ KCN เหลือครับ และคราวนี้ตัวนี้มันก็ต้องเกิดขึ้นจากปฏิกิริยาด้วย เกิดขึ้นเท่าไหร่ก็ตามสัมประสิทธิ์เลยครับ ก็คือเกิดขึ้น 0.1 โอเคนะ ถามว่าสาหร่ายคู่นี้ผสมกันแล้วเป็น buffer ไหมนะครับ ถ้านำมาปริมาตรเท่ากัน และสมมติให้ปริมาตรเท่ากันและเท่ากัน 1 ลิตรด้วยอ่ะ มันจะได้วิเคราะห์ง่ายดี นะฮะ เพราะฉะนั้นสรุปพอปฏิกิริยาสิ้นสุดมันจะมีเกลือของกรดอ่อนปนกับกรดอ่อนนะฮะ เพราะฉะนั้นข้อ 1 เป็น buffer ครับ นะเป็น buffer ข้อ 1 ใช้ได้ฮะ โอเคไหมนะฮะ ข้อที่ 2 ครับ choice 2สิ2มันเป็นการผสมสาหร่าย HF นะฮะเข้มข้น 0.1 กับ NaF เข้มข้น 0.3 โมลาร์ HF กับอะไรนะ กับ NaF นะฮะ ไอตัวเนี้ยครับคือกรดอ่อน นะผสมกับ NaF NaF ก็คือเกลือของกรดอ่อน คู่นี้ผสมกันนะครับ ไม่ว่าความเข้มข้นจะเป็นเท่าไหร่ก็ตามฮะนะครับ มันก็จะเป็น buffer ได้เลยครับนะเพราะกรดอ่อนกับเกลือกรดอ่อนก็จะเป็นสาหร่าย buffer นะ buffer solution เมื่อมันเป็น buffer นะครับ เป็น buffer แต่ choice 2บอกว่ามันไม่เป็น buffer ข้อนี้แหละครับ คือข้อที่ผิดละครับ โอเคนะ เราได้คำตอบชัดเจนแล้วนะครับ ว่าข้อที่ผิดคือข้อที่2นะฮะ ข้อ2นะส่วนข้อที่ 3 ข้อ3เนี่ยผสมสาหร่ายแอมโมเนียกับแอมโมเนียมโบรไมด์นะครับ ข้อนี้สิครับ เห็นแล้วแปลกประหลาด แอมโมเนียนะฮะกับแอมโมเนียมโบรไมด์ NH4Br ให้ความเข้มข้นตัวนี้ 0.1 ครับ 15 โมลต่อลิตร ตัวนี้ 0. เท่าไหร่นะ 35 โมลต่อลิตร ไม่ให้ปริมาตรมาผสมกันเสร็จปั๊บเขาบอกว่ามี pH เท่ากับอะไรครับ pH เท่ากับ 8.88 จริงไหมเนี่ยนะครับคำถาม ใส่เครื่องหมายคำถามไว้เลย มันจะวิเคราะห์ได้หนูต้องรู้ 2 ประเด็นนะ ประเด็นที่ 1 ก็คือหนูต้องรู้ค่า KB ของตัวนี้ครับ โอเคไหมฮะ แล้วก็ปริมาตรตัวนี้ แล้วก็ปริมาตรตัวนี้ที่นำมาผสมกันด้วย เข้าใจนะครับ ไม่งั้นหาไม่ได้หรอกครับ ข้อมูลมันขาดขาดเกินเกินไปเยอะครับ เหมือนไปลอก โจทย์ของพวก exam board จากต่างประเทศมานะครับ แล้วเอามันมาไม่ครบนั่นแหละครับ นะแต่เราได้ข้อผิดชัดๆไปแล้วคือข้อที่2นะฮะ นะแล้วส่วน choice ที่ 4 เขาบอกว่าไงครับ 4 โซเดียมอะซิเตตเข้มข้น 2 โมลาร์ผสมกับกรดอะซิติกเข้มข้น 2 โมลาร์เป็น buffer ที่ดีกว่าโซเดียมอะซิเตตเข้มข้น 1 โมลาร์ผสมกับกรดอะซิติกเข้มข้น 1 โมลาร์จริงไหมจริงครับ นะฮะจริงฮะถ้าสมมติปริมาตรเท่ากันนะคือถ้ามันมีเนื้อกรด buffer กรดมันได้มาจากกรดอ่อนผสมกับเกลือของกรดอ่อน นะฮะถ้ามีเนื้อกรดอ่อนกับเนื้อของปริมาณเนื้อกรดอ่อนกับปริมาณเนื้อเกลือของกรดอ่อนยิ่งเยอะเท่าไหร่ก็ตามมันก็ยิ่งเป็น buffer ที่ดีครับเพราะมันจะรักษาระดับ pH ให้คงที่ได้ดี โอเคนะครับมันมีตัวที่คอยสะเทินกรดหรือสะเทินเบสที่เราเติมลงไปเนี่ยเยอะ มันก็จะเป็น buffer ที่ดีกว่าข้อ4ถือว่าเป็นข้อที่ถูกครับนะส่วนข้อวิเคราะห์ใหม่เลยข้อที่ผิดแน่นอนคือ2นะฮะข้อที่1 มันจะถูกมันต้องอ้างอิงปริมาตรเท่ากันแล้วข้อ3เนี่ยมันจะถูกต้องก็ต่อเมื่อหนูต้องรู้ปริมาตรนะครับของสาหร่ายทั้งคู่แล้วก็ต้องรู้ค่า KB ของ NH3 ด้วย โอเคนะแต่ข้อที่ผิดมันมีชัดๆอยู่แล้วครับก็จำใจเลือกแล้วกันครับข้อนี้นะฮะ ตามที่เห็นครับ นะพี่เคเฉลยข้อที่2ครับเป็นข้อที่ผิด ผ่านฮะ